ค่ะก็ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ
จะทำสารดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องหลิวคะ
ค่ะวันนี้เป็นการซ้อมนะคะตลาดอริยะโดยการเปิดตลาดอาหารบาทเดียวค่ะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ก่อนที่เราจะไปที่ตลาดนะคะ เราอยากจะมาสัมผัสนิดนึงว่า
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ปิ่นโตค่ะ
ปิ่นโตนะคะ อันนี้เอามาทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะถ้าเราจะมาตลาดอาหารนะคะแนะนำให้พี่น้องนำภาชนะส่วนตัวมาเองนะคะก็คือปิ่นโตนะคะหนึ่งเป็นการช่วยลดโลกร้อนสองช่วยเรื่องโควิดด้วยนะคะพี่เอ็มก็คือตักไปไปรับประทานได้เลยนะคะค่ะ
อือหือ อ่า ค่ะ อันนี้ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะมาที่นี่นะคะพี่น้องควรจะนำ
แม
แมสมาด้วยนะคะ
ส
เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีประชาชนเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะแต่นี้ก่อนที่เราจะไป
อืม
อิ่มพุงยิ้มนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในสำรวจอาหารกันนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ นี่นะคะ
เริ่มที่ร้านไหนก่อนดีคะเนี่ยด้านหน้าเราเลยดีไหมคะ
โอ้ยมันดูละลานตามากเลยค่ะน้องหลิวคะ
มันเยอะมากเลยค่ะหลาย
ค่ะ
ทุกพุทธสถานนะด้านหน้าขนมหวานสาล
ค่ะ ด้านนี้ สาลีอโศกนะคะ
ี
เดี๋ยวเราไปมองซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ
สาลีอโศก
ไม่รู้มาหรือยัง
ไม่เป็นขนมหวานเนี่ยตอนนี้เป็นข้าวแกงอยู่นะคะ
อ๋อแสดงว่า
เป็นข้าวราดแกงอยู่เนาะอ่า
ยัง อ่ามาดูข้าวราดแกงนะคะ ตรงนี้คือข้าวสวยนะคะ
ข้าวสวย
ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็
มาเริ่มทำค่ะ
เริ่มทำค่ะคุณอาคะ อันนี้แกงนะคะโอ้แกงดูน่าทานมากเลยค่ะน้องหลิวคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะแกงสับปะรดนะคะเนี่ยดูสิเนี่ย
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นไปเป็นแกงอะไรอีกคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นแกงสับปะรดแล้วก็เป็นแกงเหลืองหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะแกงเหลืองนะคะเป็นอาหารเป็นข้าวราดแกงนะคะตรงตรงตรงนี้นะคะ
แกงเหลืองเนาะ ค่ะ
ข้าวราดแกงนะคะแกงต่างๆนะคะแล้วก็พี่น้องก็นำภาชนะมาตักได้เลยนะคะก็มีแกงจืดแกงปลานะคะอ่ามีผัดผัก
ค่ะ
ผัดขิงข้าวผัด
แล้วก็ข้าวผัดด้วย
ผักลวกผักสดนะคะ โอ้เยอะมากเลยนะคะวันนี้
ต้องบอกว่า วันนี้นะคะน้องหลิวคะมีพี่น้องเรามาเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่มา ทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้นี่ขนาดมันซ้อมนะถ้าเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยคนจะหลั่งไหลกันมาขนาดไหนนะคะ
ค่ะ ซ้อมนะคะซ้อม อ่าอันนี้ก็เป็นพี่น้องญาติธรรมทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า
ที่นำภาชนะมาส่วนตัวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะจะเอาถ้วยเอาชาม มาเองนะคะแล้วก็มาตักอาหารนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะด้านหน้านะคะของลานาโศกนะคะเป็นขนมจีนก็ไม่ใช่ค่ะข้าวซอยค่ะข้าวซอยข้าวซอย
ค่ะ โอ้ย ข้าวซอยใช่ไหมข้าวซอยจากภาคเหนือเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าข้าวซอยที่แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกว่ามันเชิญชวนมากเลยนะคะ
ค่ะนี่ อ่ามีอะไรบ้าง
อ่าเจริญธรรมค่ะ
ทำค่ะ
อันนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพ่อให้แม่ให้ดีไหมคะไม่ทราบท่านสะดวกหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
กำลัง
กำลังม่วนเลยเนาะ
ขายอยู่เนาะ
เจริญธรรมค่ะคุณอาคะไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ ที่จะให้ข้อมูลนิดนึงอะค่ะ
อะไรนะคะ
อ่าสะดวกไหมคะ ไม่ทราบว่าคุณอาเป็นใครมาจากที่ไหนอะคะ
อ๋อ
ค่ะชื่ออาพิษค่ะ มาจากลานาอโศกค่ะ
ค่ะ วันนี้นี่เรา มาทำเรื่องของข้าวซอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะลูกค้าหลั่งไหลกันเยอะมากไหม
โอ้ยขายดีมากค่ะเลยค่ะลูกค้าหลั่งไหลมา
อ่า
พอมาตั้งแป๊บเดียวจะหมดแล้วค่ะ
จะหมดแล้วเหรอคะ
ตอนนี้เราจะเตรียมตัวข้างหลังอีกนะคะเราจะลวกเส้น
อืมแล้ว ค่ะในฐานะที่คุณอาเป็นพ่อให้แม่ให้เนี่ยไม่ทราบว่าทำไมเราจะต้องมาทำตลาดอาริยะอย่างนี้คะ
อ๋อ เราก็อยากเอาทางของอาหารทางภาคเหนื มาให้ทางภาคอีสานลองชิมดูนะคะ ก็เหมือนเรามาจากทางเหนือเราอยากมากินอาหารทางภาคอีสานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแลกเปลี่ยนกันเนาะ คือการที่เราได้กินอาหารที่หลากหลาย มันก็เหมือนเราได้แบบ อยากให้เพื่อนพี่น้องของเราเนี่ยจะกินของอร่อยๆค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณ
ค่
ค่
อาคะสาธุ
ะ
ะ
ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะคะพี่เอ็มโหคึกคักมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่มาจากเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
มาให้บริการถึงอุบลราชธานีนะคะ
ใช่อ้าวเจริญธรรมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้มาเจอพี่น้องเรานะคะอ่าคุณอา
ปวกอาจารย์ปวก
ดรปวกนะคะ
อาจารย์ปวกนะคะโอ้อาจารย์ปวกมาจากสุรินทร์เลยนะคะ
ค่ะ
ทราบ
เมื่อกี้แวะไปเอาข้าวสารให้ให้พระอาจารย์
อ๋อค่ะ
พระอาจารย์ไม่อยู่
ค่ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะแวะเข้าไปเยี่ยม
ค่ะแล้ววันนี้นี่จะมาเอ่อช้อปปิ้งตลาดอาหารยังไงบ้าง
มาช้อปปิ้งอะไรบ้างคะวันนี้คะ
อ๋อไม่ผมเดี๋ยวจะไปอยู่หน่วยแพทย์แผนไทยไป
อ๋อ ค่ะคุณอาก็จะมาอยู่
จะออกบริการอยู่ทางเรือนะครับผมจะมีตอกเส้นด้วย
ค่ะ โอเคค่ะสาธุค่ะนี่เห็นไหมพี่น้องเรานะคะก็พอรู้ข่าวปุ๊บเนี่ย
โอเคครับ ขอบคุณ
ก็เดินมาเดินทางมา
หลั่งไหลกันมาเลยนะคะ ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานหลาย ๆ ท่านก็มาเจอกันงานนี้นะคะพี่ค่ะ
ค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นส้มส้มตำนะคะส้มตำ
ส้มตำ ส้มตำ
ค่ะ
เจริญทางค่ะแม่ค่ะ ส้มตำจากไหนคะวันนี้อะไรคะไม่อ๋อไม่
นี่ค่ะอ่าคุณอาก็จะยุ่งอยู่นะคะค่ะแล้วตรงฝั่งนี้เนี่ยสังเกตนะคะเชิญค่ะคุณอาคะเจริญธรรมค่ะ
อ๋อค่ะได้ได้ สัมภาษณ์ เดินทางนะคะขอโอกาสค่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะมาจากองค์กรไหนแล้วก็มีจำหน่ายอาหารอะไรบ้างคะที่นี่
ได้ค่ะ วันวันนี้ที่นี่ก็มีผัดหมี่โคราชแล้วก็อันนี้ส้มตำของศรีสะเกษค่ะส้มตำข้าวเหนียว
อะไรอะไร
ของศีรษะอโศกเลยไหมคะ
ของศรีสะอโศกค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นตำลาวตำไทย
อ๋อค่ะก็คือเป็นอาหารอีสานเป็นหลักใช่ไหมคะ
เมียงแล้ว
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณอาคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อันนี้นะคะก็เป็นแค่ตัวอย่างเซิร์ฟๆนะคะน้องหลิวคะแล้วจริงๆวันจริงในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีต้องบอกว่า
ค่ะ อาหารหลากหลาย
เยอะมากกว่านี้นะคะก็พี่น้องท่านใดนะคะสนใจอ่าสนใจที่จะมาร่วม
เยอะกว่านี้อีก ที่มา อย่าลืมนะคะปิ่นโต
นี่สำคัญเลยนะคะปิ่นโตลดโลกร้อนด้วยนะคะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการป้องกันโควิดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ปิ่นโตค่ะปิ่นโตลดโลกร้อนนะคะ แมส
แม้สำคัญ
ค่ะ
ปิ่นโตนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีขวดน้ำมาเองก็จะดีนะคะเพราะเราจะมีบริการน้ำดื่มแบบเขาเรียกว่าตลอดงานเลยนะคะเติมได้ฟรี
เติมได้ เติมได้สิบบาทสิบบาทได้แบบแบบพนักงานนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นก็วันนี้เราก็ลากันไปก่อนเนาะแล้วพบกันในร้านต่อไปนะคะเจริญธรรมสมนึกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ